สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับกีฬาวู้ดบอลกีฬาวู้ดบอลตอนที่สองนะครับตอนที่หนึ่งก็ได้ชมการสาธิตการจับไม้วู้ดบอลนะครับซึ่งมีสามแบบก็คือแบบเบสบอลแบบ overlapping แบบ interlock นะครับ โดยนางสาวบัณฑิตาบุญยฤทธิ์หรือน้องปลายฟ้านะครับซึ่งเธอก็มีความใฝ่ฝันที่จะศึกษา เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติในการเล่นกีฬาวู้ดบอลนะครับคุณผู้ชมครับกีฬานี้สามารถเล่นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ไม่ว่าจะ เล่นได้ในสนามหญ้าที่เป็นดินเป็นทรายเป็นหญ้านะครับใช้พื้นที่ไม่มากไม่กว้างมากบริเวณบ้านก็เล่นได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นกีฬาสันทนาการโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับสามารถที่จะเล่นเชื่อมความสัมพันธไมตรีเชื่อม สันทนาการนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่สนุกสนานนะครับแล้วก็ ต้นตำรับของกีฬาประเภทนี้ก็คือประเทศไต้หวันนะครับ wood ก็แปลว่าไม้นะครับ wood ก็แปลว่า ไม้นะครับ wood แปลว่าไม้บอลก็แปลว่าลูกบอลก็หมายถึงว่าลูกบอลที่ทำด้วยไม้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก่อตั้ง ในปี สองพันแปด นะครับก่อตั้งกีฬาวู้ดบอลนี้ขึ้นมาในปี สองพันแปด นะครับสหพันธ์วู้ดบอลนานาชาติอยู่ในประเทศไต้หวันนะครับซึ่งเป็น คนชาวไต้หวันเป็นคนคิดค้นกีฬาประเภทนี้ขึ้นมาชื่อว่ามิสเตอร์เวงมิงอุยนะครับชาวไต้หวันนะครับแล้วก็ เมื่อ ได้เล่นกันอย่างแพร่หลายในแถบทวีปเอเชียนะครับซึ่งมาแพร่หลายมานิยมเล่นในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะครับที่นิยมเล่นกันและก็กีฬาประเภทนี้ก็ได้บรรจุลงไปใน เอเชียนบีชเกมนะครับเอเชียนบีชเกมนะครับที่บรรจุลงไปแล้วก็มีการแข่งขันกันกับนานาชาตินะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นการสนุกสนานคล้ายๆการตีกอล์ฟประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามไปชมพร้อมๆกันจากการสาธิตการเล่นของเด็กหญิงปันทิตาบุญยฤทธิ์หรือน้องปลายฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกัน
Hello, my name is Bandita Bunyarit. I'm studying in Mathematics three at Masra Primary School. Today I will introduce your sport. Wood, this is woodball. But today I will teach you how hold a stick woodball. Holding a stick woodball, there are three steps. Number one, baseball.
Yeah. Okay, okay. <laughs> Very good.
ครับคุณผู้ชมครับก็ได้ชม น้องปลายฟ้าหรือว่านางสาวบัณฑิตาบุญยฤทธิ์ได้สาธิตการเล่นกีฬาวู้ดบอลไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งแหละครับคุณผู้ชมครับหลายคนเคยเล่นนะครับเคยซื้อมาเล่นเล่นได้นะครับสนามแคบๆพื้นที่ไม่กว้างก็สามารถที่จะฝึกเล่นกันได้นะครับเป็นกีฬาที่สนุกและก็น่าสนใจนะครับซึ่งต้นตำรับก็เป็นกีฬาของประเทศไต้หวันนะครับหลายคนชื่นชอบหลายคนยังไม่เคยรู้จัก นะครับแต่ว่านักกีฬาก็นิยมเล่นกันนะครับกีฬาวู้ดบอลนะครับเพราะฉะนั้นได้ชมการสาธิตจาก น้องปลายฟ้าคุณบัณฑิตาบุญยฤทธิ์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชม แนวความคิดนะครับทัศนคติแนวความคิดของ teacher แพทริเซียนะครับซึ่งเป็นครูชาวอเมริกันนะครับให้แนวคิดทิศทางบรรยากาศของการเล่นกีฬาวู้ดบอลว่าอย่างไรเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
Actually, good. Uh, this
I think so, but you but you have to have skill, yes? The way you hold it and to know, you know, to not go too far or too too short, you know. No, I think it's good. It's a good game. We are the game I was telling you about in America is a little bit different. Um, they're like metal, and you try to get them through the it's called croquet. You can Google that if you C R O Q U E T. Okay, but it's kind of like that. But no, I like it. You're a good teacher.
ค่ะ teacher นะคะก็ได้บอกว่ากีฬาชนิดนี้ค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันยากหรือว่าง่ายค่ะ เพราะว่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับคนอเมริกันค่ะ เพราะว่าในประเทศเขานะคะไม่ไม่ได้มีกีฬาประเภทนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็รู้สึกสนุกกับกีฬาชนิดนี้ค่ะ
Thank you.
Thank you.
Bye.
The Asian Games, very good. Okay.
<laughs> Okay.
Okay, goodbye.
คุณผู้ชมครับก็ได้ฟังแนวคิดทิศทางนะครับ
Thank you.
ความคิดเห็นของ Teacher แพทริเซียกันไปแล้วนะครับ มุมมองแต่ละท่านนะครับไม่เหมือนกันแต่ว่า Teacher แพทริเซียนะครับก็ ให้มุมมองว่าไม่เคยเล่นมาก่อนกีฬาประเภทวู้ดบอลนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นฝันกำลังใจให้กับนางสาวปันทิตาบุญยฤทธิ์หรือน้องปลายฟ้าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย เธอมีความตั้งใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่จะสาธิตการเล่นกีฬาวู้ดบอลประเภทนี้ เพื่อที่จะสื่อมายังคุณผู้ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ